กราบสวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปหรืออยู่ทุกๆทั่วประเทศ สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้ามื้อนี้สาวแหล่สิพาพี่น้องมากินอ่าหมากหมากอิหยังบุ <laughs> แต่ว่าสาวแหล่ก็เคยถ่ายคลิปถามอ่า เอฟ ซี แหล้วเนาะจ้ะว่าเขาเอิ้นว่าหมากอิหยังเพิ่นว่าหมากยมฝรั่งว่าซั่นอันนี้มันก็เริ่มสุกแล้วเนาะมันก็สิออกรสเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดนึงเนาะแจ่วปลาแดกสาวแหล่กินไปแล้วยกหนึ่งจ้ะมีหมากบลูเบอร์รี่นำแต่ว่าบลูเบอร์รี่มันบ่ค่อยส้มเนาะบลูเบอร์รี่บ่ค่อยส้มสาวแหล่ก็เลยสิมาเก็บบักยมฝรั่งใส่นำอือฮึมื้อนี้อากาศคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะสาวแหล่เลยว่าคันเก็บอ่าหมากยมฝรั่งกินเสร็จแล้วสาวแหล่สิฟ้าวไปถอนหญ้าเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นทักมาถามว่าหมากเอ่อบลูเบอร์รี่หรือว่าหมากโมเตเคาส์เบอร์รี่น่ะผลไม้ป่าน่ะเก็บไปขายหรือว่าเก็บมาเฮ็ดอิหยังว่าซั้นสาวแหล่อยากจะบอกว่าสาวแหล่บ่สามารถตอบได้จ้ะเพราะว่าหยังติเพราะว่าเอ่อคันผู้ใดเคยเบิ่งคลิปสาวแหล่ตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปใหม่ๆเพิ่นอาจสิรู้เนาะว่าสาวสาวแหล่เก็บมาได้เก็บมาไว้เฮ็ดหยัง เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าเอ้าช่องอื่นเขาเจ้าก็ยังว่าเก็บขายอยู่สรุปแล้วอยู่นอร์เวย์ขายบ่ได้บ่ว่าซั้นมันก็ขายได้อยู่จ้ะมันก็ขายได้คือกันแต่ว่าในเมื่อเรากินเงินหลวงเนาะเราเป็นคนหลวงเนาะเราสิไปเฮ็ดอิหยังสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าสิเว้าให้มันหาเหาใส่หัวจั่งซี้ <laughs> สาวแหล่ก็บ่เว้าเนาะเก็บขายหรือว่าเก็บเฮ็ดแยมหรือว่าเก็บเฮ็ดหยังก็ช่างเราก็สิเก็บไว้ในใจคือเก่าพี่น้อง <laughs> แล้วสาวแหล่ขอฝากบอก เอฟ ซี แล้วจ้ะฝากถึง เอฟ ซี อย่าอย่าถามสาวแหล่ดูหลายห่างเที่ยนั่นสาวแหล่ก็เว้าบ่อยากว่าเราเก็บมาเฮ็ดอิหยังซี้นะทางที่ดีคือว่าบ่ต้องถามสาวแหล่อีกแล้วเนาะคันอยากรู้ว่าสาวแหล่เก็บมาเฮ็ดหยังก็เปิดไปเบิ่งอ่าคลิปแรกแรกที่สาวแหล่ถ่ายตั้งแต่คนติดตามน้อยๆเนาะสาวแหล่บ่อยากเว้านะเพราะว่าคนฮักก็มีคนซังก็หลายเนาะคือว่าล่ะว่าเบิดโลกนี้สิให้เขาฮักแต่เรามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะมันก็ต้องมีคนฮักคนซังนำมันค่อยสิเป็นรสชาติของชีวิตคาแต่ฝอยพี่น้องวิตามินหลายเนี่ยพี่น้องพู้นน่ะบ่ต้องล้างดอกเนาะเก็บคาต้นเลยวิตามินซี เอ ถึง แซด คือเพิ่นว่าแล้วบางคนก็ว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจเรื่องกฎหมายอยู่นอร์เวย์เนาะเพิ่นก็ว่าให้น้องเนยว่าบ่ช่วยแม่ถ่ายคลิปสาวแหล่ก็ยังบอกว่าคันผู้ใดว่างๆก็ที่มักดราม่าให้น้องเนยน่ะก็เข้าไปศึกษาเบิ่งเอ่อกฎหมายนอร์เวย์เบิ่งแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าหยังติถึงสิเป็นลูกไทยก็ช่างแต่คันเราย้ายมาอยู่นอร์เวย์แล้วเราเป็นคนสองสัญชาติแล้วเราก็ต้องเฮ็ดตามกฎหมายอยู่นี่มันบ่แม่นว่าน้องเนยค้านหรือว่าอิหยังดอกจ้ะเพราะแต่ที่น้องเนยบ่อยากถ่ายน่ะก็เพราะว่าเคยถ่ายแล้วคลิปที่หอมน้องเอลินาแล้วมี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นมาว่าให้น้องเนยเนาะน้องเนยอ่านเจอคอมเมนต์แล้วนางก็เลยบ่อยากถ่ายคลิปเฮ็ดโตบ่ถูกหั้นนะปกติแล้วบ่แม่นว่านางสิบ่มักถ่ายคลิปถ่ายอิหยังแต่ถ่ายแล้วเจอคนมาเว้ามาว่าให้แบบนั้นนางก็เลยบ่อยากถ่ายคันเป็นผู้ใหญ่น่ะมันก็พอรับได้อยู่อันนี้เด็กน้อยเนาะจักเขาสิคิดแนวใดเขาเลยบ่อยากถ่ายถึงน้องบ่ช่วยแม่เฮ็ดงานเรื่องการถ่ายคลิปก็บ่เป็นหยังแต่ว่างานบ้านน้องเนยก็ช่วยอยู่บ่แม่นว่าบ่ช่วยอันนี้ อันนี้สาวแหล่บ่ได้ว่าให้เด้อจ้ะแต่ว่าสาวแหล่อธิบายให้ฟัง <laughs> บ่เก็บหลายดอกจ้ะเก็บส่ำนี้เดี๋ยวมันสิกินบ่เบิด มันสิเสียดายเนาะ มื้อใดเราอยากกินเราค่อยมาเก็บอีก คันมันสุกเบิดแล้วเราค่อยมาเก็บแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินหน้าหนาวหน้าหิมะ เห็นบ่พี่น้อง ผู้แม่ผู้เป็นแม่ก็ได้ อั่น คันเห็นผู้ใดมาว่าให้ลูกเจ้าของน่ะความรู้สึกของคนเป็นแม่เนาะมันก็บ่มีผู้ใดมักดอกจ้ะ เราก็เข้าใจอยู่ว่าเราเฮ็ด เอ่อเกี่ยวกับทางโซเชียลเราก็ต้องยอมรับให้ได้แต่ว่าสาวแหล่ก็ยอมรับได้อยู่คันว่าให้ตัวสาวแหล่เองแต่คันว่าให้ลูกน่ะเฮ็ดจั่งใดมันก็ยอมรับบ่ได้ดอกผู้เป็นแม่เนาะมันก็ต้องมีเครียดนำธรรมดาบ่แม่นพระพระอิฐพระปูนเนาะพี่น้อง คาแต่เว้า <laughs> น้ำลายกระเด็นใส่แก้วเบิดแล้ว อืม อืม สะใจดีพี่น้อง ใส่แต่หมากบลูเบอร์รี่มันบ่ส้มเลย ใส่บักยมฝรั่งโลด แต่ว่าก็มี หลายคนอยู่ดอกว่า เอฟ ซี หลายคนอยู่ดอกว่าเพิ่นก็ว่าอย่าไปหัวซาเด็กน้อยเนาะ เพิ่นก็สิเป็นหัวอกคนคนเป็นแม่ล่ะเพิ่นก็สิเข้าใจดีเนาะ อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง คลิป ใดคันเห็นสาวแหล่ไปเก็บผลไม้ป่า อย่าถามสาวแหล่อีก <laughs> เพราะว่าสาวแหล่บ่สามารถตอบได้เนาะ คันสิเว้าออกไปมันก็ผิดศีล ทางที่ดีคือเราบ่เว้าดีกว่า <laughs> เก็บขายเฮ้ยเก็บมากินหรือเก็บเฮ็ดแยมเราก็เก็บไว้ในใจ เดี๋ยวไปถอนหญ้ากันต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสาวแหล่นาฬิกาให้เบิ่งจ้ะ ตอนนี้ก็สองทุ่มตรงนะคะ ยังแจ้งอยู่นอนบ่หลับดอกพี่น้อง เลยออกมาถอนหญ้ากันจ้ะ แล้วมื้ออื่น เดี๋ยวสาวแหล่สิมาอัปเดตให้ฟังข่าวดีจ้ะพี่น้อง ข่าวดีเป็นข่าวดีที่เป็นสิ่งที่สาวแหล่ชอบมากที่สุดเลย <laughs> เกี่ยวกับที่เอ่อเฮ็ดไร่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเรามาถาฟังมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวสาวแหล่สิมาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าสาวแหล่เคยเว้าไว้เนาะว่าสาวแหล่อยากเอ่อมีที่เช่าเฮ็ดปลูกสตรอเบอรี่ปลูกสวนปลูกอิหยังเสีย เดี๋ยวเรามาถาฟังมื้ออื่นนำกันเนาะ พุ่นน่ะพี่น้อง เก็บหมากบลูเบอร์รี่จักอิหยังตอดบุสาวแหล่ไปมื้อแรกน่ะบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะไข่จุ่มพุมอยู่ แต่ว่าสิเซาแล้วล่ะวะเริ่มคันแล้วอันนี้สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี นะจ๊ะที่เพิ่นแนะนำว่าเราถอนหญ้าออกแล้วเราก็เอาหญ้าโปะเอ่อใต้โคนมัน มันสิช่วยให้ดินชุ่มชื้นสาวแหล่ก็สิเฮ็ดตาม เอฟ ซี แนะนำจ้ะก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สาวแหล่ได้เด้อจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแรงเลี้ยงลูกต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหน้านะคะ จะรีบถอนหญ้าจ้ะเพราะว่าฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วจ้ะแล้วมื้ออื่นสาวแหล่สิมาเว้าสู่ฟังนะจ้ะว่าข่าวดี เกี่ยวกับการได้เช่าที่เฮ็ดสวนสตรอเบอรี่เนี่ยสาวแหล่ได้มีหม้องเช่าหรือบ่มีจ้ะถอนหญ้ากันจ้ะบ๊ายบายจ้ะ